การ ตั้งความหวังของแกนนำว่าการเคลื่อนไหวในปีหน้าเนี่ยจะดังจะปังจะสำเร็จจะพบแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เนี่ยนั่นเป็นเพียงแค่ความหวังของแกนนำและเป็นการมโนของแกนนำเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นเขาจึงได้ปักธงเรื่องของการเคลื่อนไหวโดยการเรียกร้องให้ชนชั้นแรงงานเนี่ย
อืม
มาเข้าร่วมในการชุมนุมในครั้งนี้ภายใต้ชื่อ อาร์ ที Movement
อืม
แล้วก็มีสัญลักษณ์ค้อนเขียวแล้วก็พยายามจะปลุกปั่นให้ชนชั้นแรงงานเนี่ยลุกขึ้นมาต่อสู้กับชนชั้นศักดินา
ครับ
ทีนี้พอมีการพูดถึงกรณีของชนชั้นแรงงานขึ้นมาเนี่ยนะคะเมื่อวานนี้เนี่ยมีการเคลื่อนไหวของทางสภากรรมกรแห่งชาติ
ครับ
ออกแถลงการอย่างชัดเจนเลยว่า เราไม่เอาด้วยนะ
ฮะ
อย่ามาเรียกร้องให้เราไปเข้าร่วมเนี่ยนะคะเมื่อวานนี้เอ่อขออภัยค่ะเมื่อ ยี่สิบหก กันยายน หกสาม เนี่ยได้มีแถลงการของสภากรรมกรแห่งชาติเรื่องกรรมกรกับสถาบันพระมหากษัตริย์แสดงจุดยืนของกรรมกรเคียงข้างสถาบันพระมหากษัตริย์เอาไว้อย่างชัดเจนเนี่ยนะคะโดยใจความสำคัญบางช่วงของแถลงการเนี่ยระบุถึงเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์และพวกเขาก็จะลุกขึ้นมาต่อสู้ด้วยโดยบอกว่าสภากรรมกรแห่งชาติมีภารกิจประวัติศาสตร์คือการสร้างประชาธิปไตยตามพระบรมราโชบายสถาปนาการปกครองแบบประชาธิปไตยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขออภัยค่ะพระบาทสมเด็จพระปกพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ดมีคำขวัญในการสร้างประชาธิปไตยคือกรรมกรกับนายทุนสามัคคีการสร้างสรรค์ประชาธิปไตยสภากรรมกรแห่งชาติมีการเคลื่อนไหวในแนวทางแห่งชาติฝ่ายประชาธิปไตยมิใช่แนวทางแห่งฝ่ายเผด็จการและไม่ใช่แนวทางสากลทั้งฝ่ายประชาธิปไตยและฝ่ายคอมมิวนิสต์หรือที่เรียกกันว่าลัทธิชาตินิยมนั่นเองสภากรรมกรแห่งชาติดำเนินการนำทางการเมืองด้วยมาตรการรวมหมู่ตามวิถีทางประชาธิปไตยและสันติวิธีและก็มีช่วงหนึ่งของแถลงการระบุว่าเพื่อนกรรมกรที่รักการสถาปนาการปกครองแบบประชาธิปไตยเป็นพระราชกรณียกิจอันมีคุณูปการยิ่งใหญ่ต่อประเทศชาติของพระมหากษัตริย์แห่งพระบรมราชวงศ์จักรีขบวนการกรรมกรไทยขอเทิดทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมจนกว่าชีวิตจะหาไม่ ผมและมวลชนที่เห็นด้วยกับผมทั้งหมดในนามคณะปฏิวัติชาติถือแนวทางราชประชาสมาสัยมีเจตจำนงในการสร้างประชาธิปไตยที่แท้จริงและพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์จึงขอประกาศเป็นพันธมิตรกับสภากรรมกรแห่งชาติมีจุดยืนเดียวกันในการสร้างประชาธิปไตยทำอำนาจอธิปไตยให้เป็นของปวงชนโดยสันติวิธีสุดท้ายนี้ผมขอประกาศไปถึงนายทุนทั่วประเทศที่มีความรักในระบอบประชาธิปไตยและสถาบันพระมหากษัตริย์หากได้ยินเสียงนี้ขอจงเตรียมตัวให้พร้อมเพื่อช่วยกันปกป้องและนำพาประเทศชาติให้พ้นจากวิกฤตความแตกแยกในครั้งนี้ด้วยสันติวิธีวงจรอุบาทแห่งความแตกแยกและประชาธิปไตยจอมปลอมของคณะราษฎรกว่า แปดสิบแปด ปีได้ถ่วงความเจริญของพวกเรามานานเกินพอแล้วเราจะไม่ยอมให้คณะราษฎรและทายาทสร้างความขัดแย้งและความแตกแยกใดๆอันจะนำมาซึ่งความพินาศฉิบหายของประเทศชาติและประชาชนอีกต่อไป
โอ้นี่ คือแถลงการฉบับนี้มันสะท้อนให้เห็นว่าคือในขบวนกรรมกรเองผู้ใช้แรงงานเองเนี่ยเขาก็มี เอาว่ากันตรงๆเนี่ยก็มีหลากหลายแนวความคิดนะครับคือพวกนี้พวกกลุ่มเพนกวินกลุ่มลุงกลุ่มใครต่อใครจะไปสมอ้างแล้วเหมารวมว่ากรรมกรทั้งหมดเนี่ยนะผู้ใช้แรงงานทั้งหมดคิดเหมือนพวกตัวเองแล้วจะมาร่วมกับพวกตัวเองเนี่ยอันนี้เป็นการหลอกตัวเอง
ค่ะ
นะ คืออย่าไปคิดแค่ว่าแค่ชูคำขวัญเรื่องที่เกี่ยวกับชนชั้นแล้วไปบอกเขานี่กรรมกรลุกขึ้นมาเถิด
อืม
นายทุนมากดขี่เราเราต้องลุกขึ้นมาต่อสู้โค่นล้มนายทุนแล้วเดี๋ยวคนงานเขาถามคุณเพนกวินว่า แล้วแล้วยังไงล่ะล้มนายทุนแล้วแล้วไอ้โรงงานที่ฉันทำงานอยู่เนี่ยใครจะจ่ายเงินเดือนใครจะเอาของที่ฉันผลิตไปขาย ให้กับต่างชาติเอาเงินมาเป็นเงินเดือนสวัสดิการฉัน
แต่ฉันจะอยู่จะกินยังไงอ่ะ
ฉันจะอยู่จะกินยังไง
จะใช้หนี้ยังไงอ่ะแกนนำมาจ่ายหนี้ฉันไหมอ่ะ